อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
อยู่เมืองไทยเราอาบน้ำกี่ครั้ง บ้านอื่นเขาไม่อาบกันแบบสามสี่ห้าวันนะคะ
En Suisse, il y a moins de personnes qui sont pauvres.
พร้อมไปโรงเรียนยังคะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ตอนนี้คะ
กำกำลังจะเนี่ย
กินอาหารเช้า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบค่ะ มาทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
มันจะต้องกินอันนี้ก่อน เขาเอาเนี่ยหน่อย มาเช็ค
มาม่าทำอะไรคะ
มาจะกินอาหารเสริมค่ะ
อืม
หนูจะลงมือกับมาม่าไหม
อืม
ตอนเที่ยง มาม่าจะไปหามะพร้าวมาทำขนมให้กิน
แย่
หืม
แย่
มาจะไปหามะพร้าว
มาม่า มาม่าทำด้วยเข็มหมูได้ไหม
แคบหมูเหรอ
ใช่
แคบหมูมันต้อง มันต้องมีแดด เดี๋ยวมามาดูก่อน แคบหมูต้องไปอลิโกร ต้องรอแดดนิดนึงตาก
อืม
อยากกินแคบหมูแล้ว
ใช่ค่ะ เจอปากกา
มันติดหรือเปล่าอ่ะ
มาขอดูข้างล่างได้ไหมคะ
ก็อะไรไม่มีคะ
ซีเรียลเหรอ
ไม่มันหมดเรียนที่นั่น
แล้วนี่มันจะลง หมูเดี๋ยวไปซื้อให้ก่อน
ซีเรียลแบบมีผักสีแดง ดูดูมันเป็นจอดเลย
ก่อน โอเค
Fais attention que ça coule pas trop loin. อร่อยไหมคะ อืมอร่อยค่ะ พี่มาเอาชมให้หนูได้ไหมคะ ได้ค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ Comme dans le film.
จน จนมันหมดแล้วก็เราจะไปที่ที่บ้านยายหนูบอก
หนูก็บอกย่าให้ทำให้ใช่ไหม
ไม่ไงเราไปบ้านย่าค่ะ
โอ้ไม่รู้ค่ะ ต้องทำเค้กหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ต้องทำเค้กแล้วเนี่ย เราเก็บด้วยนะคะมีเวลาเผื่อเพื่อที่จะเก็บด้วยนะ เมื่อวานเต็มสองวันเลยให้มาม่าเก็บให้ โตกันแล้วค่ะ
ขอโทษค่ะ
อะไรนะคะ
หนูลืมหนูมีคือมีตอนเช้าโรงเรียน
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้หนูเอาสองกล่อง ค่ะ
วันนี้มีแค่ครึ่งวันนะคะ โรงเรียนมีครึ่งวัน
แล้วมาม่าลงชิมกับอันดาด้วยเอ็มมาอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ที่
ดูก่อนถ้าเอ็มม่า ทำความสะอาดห้องเสร็จเรียบร้อย ก็ลงด้วยกันได้ค่ะ ไม่เห็นขอบคุณพี่เอ็มม่าเลยอ่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะพี่มาก
เอาขนมปังเก็บคืนด้วยค่ะแล้วก็ถอดปลั๊กแลนเข้าไปคืน เอ็มม่าอยากลงเงินด้วยไหมล่ะ
เดี๋ยวดูตอนกลับ
มาจะลงไปซื้อของกับเอ่อนี่แหละซีเรียลแล้วก็พวกของ
หนูอยู่บ้านก็ได้
แต่ไม่มีทีวีนะคะ
อือฮึ ต้องทำการบ้านด้วย
ใช่ ไม่มีทีวีไม่มีเอ่อของเล่นไม่มีอันนี้ ทำการบ้านแล้วก็เก็บที่ของตัวเอง ห้องของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ
มันมีเวลาอีก
ยังไม่มัดผมเหรอคะ มัดไหมหมามามัดให้
ไม่
ทำไมอะคะ
เพราะวันนี้เราไม่
อัญดา อัญดาลืมปิดไฟให้ในห้อง
อัญญาดาลืมปิดไฟข้างในห้องค่ะ แม่เพิ่งจะเริ่ม ดื่มมัทฉะร้อน รู้สึกว่ามันมันดีต่อร่างกายมากเลย ตอนเช้าตอนตอนช่วงเช้าอะค่ะ หรือว่าบางคนก็จะดื่มก่อนออกกำลังกายก็ได้นะคะ แม่ไม่ดื่มกาแฟเนาะ แต่ว่าชอบดื่มชาร้อน ก็เลยแบบเอามัทฉะมาลองดื่มดู แต่เพียวนะแม่ไม่ได้ใส่แบบ
ไม่
ไม่ได้ใส่นม
ยังไม่ได้รีคุณ
ถ้าใส่นมก็จะเป็นลาเต้ ถ้าใครอยากลองดื่มก็ลองไปหาข้อมูลดูนะคะว่า มัทฉะเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง แต่สำหรับผู้หญิงของแบบเราเนี่ย ดีมากๆค่ะ หลายอย่างอ๋อถ่ายไม่ทัน กี่โมงแล้วคะเนี่ย
เอ่อห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดอัญญดาไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันตอนเที่ยงค่ะ อัญญดาไปเลย <laughs> ไม่รอแล้ว กลัวสายค่ะ วันนี้น่าจะไม่มีแดดนะคะ เพราะว่าความอึมครึมมัน ทั่วฟ้าเลยวันนี้ไม่มี ไม่มีแสง ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้น
Ouais. Je pense que je vais prendre le médicament le plus fort.
สวัสดีค่ะ
กลับมาจากซ้อมบาสนะคะ เพิ่งอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเลย
อุ๊ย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 
ตอนนี้สองทุ่มค่ะ ซ้อมบาสเสร็จประมาณแบบทุ่มยี่สิบกว่าจะอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก้อนเนี่ยค่ะ กินข้าว
Le puzzle est complet.
ต้มเป็นชั่วโมงสุกแล้วค่ะ
อันนี้มันสุกไหมคะ
สุกค่ะมามาต้มหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ไม่
หนึ่งชั่วโมง
ใช่ มันต้องสุกสิคะ สุกจนเปื่อยแล้วค่ะ
หนึ่งชั่วโมงนานมาก
กินดีๆค่ะ กินดีๆ มีช้อนกับส้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มาอาบน้ำหรือยังคะ
อาบน้ำแล้วค่ะ
บ้านนี้จะต้องอาบน้ำทุกวันนะคะ อยู่เมืองไทยเราอาบน้ำกี่ครั้งคะ
ไม่ ไม่ใช่
หืม
อยู่เมืองไทยเราอาบน้ำกี่ครั้ง
ทุกวันค่ะ
วันละกี่รอบ
สองรอบค่ะ
ถูกต้อง แต่ที่นี่อาบวันละรอบ
ไม่
เพราะว่าอากาศหนาว
ไม่ใช่อย่างนั้น
คนไม่อาบน้ำมันจะเป็นยังไงคะ
เหม็น
ใช่ บ้านอื่นเขาไม่อาบกันแบบสามสี่ห้าวันนะคะ เป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย จะเป็นลมค่ะ
En Suisse, il y a moins de personnes qui sont pauvres ou c'est la Thaïlande?
Je sais pas te dire. Mais je pense que c'est en Thaïlande, parce qu'il y a beaucoup plus de gens en Thaïlande qu'en Suisse.
Oui, parce que la Suisse, elle est moins grande que la Thaïlande.
Bah oui. Mais après, je sais pas par rapport au, au ratio, mais ça, tu vas pas comprendre.
ปิดต้อง
<laughs>
En Thaïlande, en Thaïlande, ils gagnent moins d'argent non, quand ils travaillent. En Suisse, ils gagnent bien.
Ouais, mais ça veut pas dire qu'ils sont pauvres.
Mhm.
C'est pas parce que tu gagnes moins que t'es pauvre.
Mhm.
Si tu gagnes moins et puis que t'as assez pour vivre dans ton pays où t'habites,
Mhm.
Par exemple, ici, avec trois mille francs, t'es pauvre.
Mais en Thaïlande.
Enfin, t'es pas pauvre, mais t'es, tu as de la peine à vivre. Tandis qu'en Thaïlande, avec trois mille francs, bah, tu, t'es, tu vis facile.
Ah, c'est vrai?
Avec trois mille francs suisses. En Thaïlande, t'es, t'es, t'es riche presque.
Et donc, si tu prends ton salaire suisse
Mhm.
et tu vas en Thaïlande, ça veut dire que t'es presque riche.
Bah, je suis hyper bien payé si je vais là-bas, oui. Là-bas, le salaire moyen, c'est trois cents francs suisses.
นึ่งไก่ค่ะจากมื้อเที่ยงนะคะ ของแม่เองก็จะกินให้หมดค่ะ อันนี้เอ่อเอ่อต้มซีอิ๊วให้พ่อลูกเขาก็กินหนึ่งมื้อหมดพอดีนะคะ อันนี้ผักด้วยนะคะ ผัก ผักต้มอะค่ะ ไม่ต้องไปรูดเมื่อกี้จับไอ้นั่นหรือเปล่า จับไก่หรือเปล่า
Donc imagine, t'as dix mille francs en Thaïlande, t'es... T'as... t'as-
มันแน่นแล้วมันติดแล้ว
Ça fait beaucoup.
เสื้อเนี้ยเก็บไว้เลยนะ มันเล็กเกินหรือมันแน่นเกินยังไงคะ
C'est énorme.
มัน
Mais après,
อ๋อ มันแน่นเกิน
มัน มันแน่น
il n'y a pas beaucoup de travail.
บทสนทนาบนโต๊ะอาหารเด็กๆเขาก็จะอยากรู้ไปทั่วค่ะ อยากรู้การใช้ชีวิต อยากรู้ทั่วโลกเป็นยังไง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาได้ไปเรียนรู้จากในห้องหรือเพื่อนๆเล่ามาอะไรยังไง เขาก็จะพยายามมาถามพ่อแม่นี่แหละค่ะทุกมื้อบนโต๊ะอาหารก็จะมีคำถามมากมายที่พ่อแม่จะต้องเตรียมหาคำตอบให้พวกเขานะคะ
แทบ
ต่อไปเด็กๆเขาจะเปิดหัวข้ออะไรมาถามอีกก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน
คลิป
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ